สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปนี้นะคะมาทำ DIY ให้น้อง S short นะเป็น crossbody โอ้ยมันจึ้งมากแม่ เริ่มต้นเราเตรียมชุดตอกตาไก่ก่อนเลย ตาไก่ขนาด หก มิลนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเจาะตรงปีกใบไม้ตรงนี้นะคะ ด้านนี้ เราก็จะดูตรงกลางๆหน่อย แล้วก็เจาะอีกข้างหนึ่ง เอาเดี๋ยวเราเริ่มเล็งๆกันก่อนเลย มันก็จะตื่นเต้นหน่อยๆนะคะแม่ ครั้งแรก อ่า ทีนี้ก็จะตอกละค่ะ เอาเอาเอาอุ๊ย ติด โอ้โห ติดมากเวอร์ เราก็จะใส่ตัวผู้เข้าไป แล้วก็หันอีกด้านหนึ่ง ใส่ตัวแม่ตัวเมียเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ใช้แท่ง แล้วเราก็จะตอกให้มันติดกัน นี่ได้แล้ว ข้างหนึ่ง สักสองสามทีก็พอแล้วนะคะ นี่แทนแทนสวยงามเลย โอ้โห เตรียมใส่สาย crossbody ได้เลยจ้า เราก็จะใส่ดันทรงนิดนึงเพื่อให้น้องดูทรงสวยๆ แก๊ปใส่เข้าไป ข้างหนึ่ง แทแดน มีเองจ้า shoulder ก็สวยๆ crossbody ก็เก๋ โอ้ยเก๋ไปอีกแม่ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า